เด้อพี่น้องกินข้าวเช้านำกันมื้อนี้ได้อันหมกปลากดพี่น้อง หมกปลากด ส้มผักแหน่พี่น้อง ลวกผักแหน่พี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเช้านำกัน อาหารบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย
Yeah.
สบายดีพี่น้องพบพ้อกับช่องบ่าวน้อยเขยหล่าคือเก่าเช่นเคยพี่น้องเข้ามาชมคอยพี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้อง
สบายดีป่าลุง
มาพี่น้องมาได้อันหมกปลากด
นี่หมกปลากด
หมกปลากด
โจ
ลวกผักพี่น้องเอ้ย ลวกผักกับส้มผักนี่ล่ะบ้านนอกบ้านนาเฮา
สบายดีพี่น้องมาเริ่มกินข้าวน้ำกัน
บรรยากาศนั้นยามมื้อเช้ากินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย
อุ้ยลืมเอาพริก เล่นเอาพริกกระโดน
ลมกัน
โว้แดงยังคืน
หนาวนะพี่น้องเอ้ยคือสิบ่ตกเลยล่ะเบิ่งคักล่ะ
ไม่ร้อยมากินบ้าง
ลมหนาวมาก่อนนะพี่น้องเอ้ยข้าวยังบ่ทันออก
ซื้อเลย
ลมหนาวมาแล้วข้าวยังบ่ทันออก
พริก พริกจวดจ้าดนะ
มาพี่น้องมา บ่จุกคู่จุกคนเด้อพี่น้องเอ้ย
กัดกัดเอา
อาหารบ้านเฮา กินง่ายๆ
กินมาเนี่ย
ผักอีหยังอัน
เนี่ยมันต้นมาปีนในสวน กินไหม ร้อยมากินบ้าง
ยืนกินข้าวเจ้าน้ำยาแล้ว
ขึ้นเนี่ยบางแถวไปโอ๊ย ยังมาแล้วนะข้าวเจ้า
ข้าวเหนียว กินน้ำข้าวเจ้ามันถึงข้าวเหนียว เจ้าสีเขียวคือ มันอ่อน หมักยานี่คืออะไรให้
ดึงออก
ผักของเฮียนให้ผักกับมือเกให้นี่
ต้องการอะไร
ข้าวสารเป็นมันมัดหรอ มาเก
ยัง
รถใหญ่มากแต่ว่าว่าบอก
ก็ออกแขน ออกนะ
ถ้าเห็นจะช่องเขียว เป็นเม็ดแปลก
แบบแล้ว แก่ตัวซุ้มเจ้านะสิแกมาให้เฮาหยังเฮาสิเฮาสั่งเขาอยู่
เอา
ข้างเรื่องของเรา นี่เขามันเป็นอย่างนั้น
รู้ปะ
เอาเขาเฮ็ดเป็นแล้ว
เขาเห็นมันสิสอบให้เพราะ สอบเดียวก็คุ้ม
เจ้าแม่เจ้า
บ่แม่น
แล้ว พอเขาไม่อยู่ดอก
ไม่ได้กิน
สอบหนึ่ง
ถ้ากินของเขาเขาเฮ็ดให้กิน อย่างนั้นเฮา
กินข้าวเจ้ากับมันได้จนเขาหาย
มาบ่ขอกระเฮ็ด
ไม่คือเก่า
ขอก็ลงทุนแค่นี้ ขอลงทุนสองสอบ
ว่ายาเขา ไม่เลือกของเขาขาย แต่ปุ้ยขายยัง อย่างเขานะ
เฮานี่คือเก่า
หนักแล้วมันจะผมมากินน้ำเฉยๆ
กิน
หิวบัด
ไอ้เนี่ยอยากกิน
หิวบัดเดียวเขาแรงมา
โอ้ย เราจะเกี่ยวเขาไม่นะไป
มันเป็นเดือนพอเด้อ
โอ้ย ปอบนึงแต่ฮอดมันยังครึ่งทางนี่
เดือนหน้า น้ำปลา เพียดูดได้ไหมจ๊ะ
ก็โหยมันก็โหยอยู่
เพราะว่ามันสิตกอยู่
พายุข่าวพายุอยู่
อืม มันจะมาเหรอ
พายุลูกนี่แห้งๆ
อืม
มันยืดล้มมันก็ตกเลยภายใน
ดูถึงเจ้าเกียร์เขาดอยซื้อนะ
เขาเวียดนาม เวียดนามเนื้อทางใดเป็นยำเนื้อถุย
มันที่แปดของเขา มันก็ไว้เราขึ้น
มันก็มาบ่ฮอดเฮาแล้ว
อืม
มันที่แปด
ที่เป็นมาใหม่ ยูให้เกี่ยวเขาดอค่ะนะเปล่าเกี่ยวลูก
อืม
ตัดแล้วเอาเขาไว้โลด
อืม
แดดเดียวก็ยามันบ่น่าไปตากใครก็พ้นห้ำ
จำไม่อันเนาะ
เขากลางมิดเนาะเขากลาง
ยักมีบ่วิยะ
บ่วิทย์ เจ้ากลางอะบ่วิทย์นี่บ่ปีน
มิด
ปีนั้นคือว่าต้นลอยเนาะ
เชื่อแนะนำ
บ่
เชิญนะคณะแล้วก็แม่ <laughs> ไม่นะคะ
มิด
บ่เบิ
เขางั้นมันมิดเขาเรา
คำมันมากค่ะบ่วิคือกัน
พี่น้อย
ปีไหนเด้ต้นก็แม่มาไปเชิญน้ำลอยสิว่า
แบบ12
อืม
เอาขึ้นเตียงมึงเสริมแล้ว
อืม
เขาก็ได้อยู่ในหัน
หมดงามนะ
อืมหมดลายแล้ว
งามได้
ยัง
มึงจื้อเลย
งดงามสยาม
อืม
โอ้ยใหญ่ที่เนาะ
เอาคือสิก็
กูว่ามึงหันเนาะ คือมันซิบจองโอ้ยมึงหัน
โอ้ยจักเบิ่งภาพเนี่ย
แต่มันคิดตัว
อืม
นี่นะเอาขึ้นมาที่รถเขา
มือมาเมีย
แก่ขึ้นมาถึงนะ
ขันฝนตกมันตก
ตารางเฮือนผีกระเมียนที่อันเอาออกรถเขาก็สิเอามือนะเดี๋ยว เพื่อเกี่ยวมันก็พร้อมกัน
พ่อแม่เขาจึงซื้อจากตัดหญ้า เขามันใส่มันก็ทำ
เอาเข้ามาไว้ตารางสิปัดปั้นก็พินออกทางพุ่น
มันกันมาตกอะว่าเดินนะ
อะไร
ปาบัดคุ้มเอา
ว่าเขาก็ปั่นหา
ว่าเนาะ
นะ
คนสิไปว่าอยู่ใช่
ตรงของบกเหรอ
มันเปียก มันจืด
เอาปีหน้าไว้หันไป
ปาบัดมี
ถามว่าทำไม่ร้ายมันอยู่เด้อเดี๋ยวซื้อช่องแผ่น นั่นมัน
ต้องพื้นเรา การค้นและกอง
เขามาตลาด
นอกกันง่าย
ตารางนี่
ตารางนั้นในคน
การคนเขาคนออกเหรอ
คนไม่ใช่จะคน เกาะมาไปแล้วนั่นก็ปั้นไปสบาย ตารางชู
มันดับแล้ว
ไม่กี่คนออกจากเกลือ
ยามมันเกิดไป
คืออยากปั่นใกล้เพื่อนเรื่องอยากปั่นพูด อย่างยามลมยามยังไข่อย่างนี้เลย
เมื่อแล้วกองข่าวในตารางมันห่อเลย
พ่อหอดมันได้แล้วเขาจะมือปั้น รถไฟมาปั้นละ
อืมมาเสียแล้วมือเดียว ไว้อย่างนี้
บ่แม่นเซียนไตตัดข้าวนี่มึง <laughs> นอตอนะ
เมื่อยของข้าว
มีแต่มือใหม่ทั้งนั้นได้เลยนะ
บักเบ็ดนี่ปะ
แม่นมือเก่านะ คือมือเก่าเลยต้นมันเฮ็ดตวดตวดแล้ว
มึงเขาลงกรุงเทพ
บักโจ้ยก็บัก
มือเก่าสิลงกรุงเทพ
สากอยู่บัดฮุบแล้วรัดมากกันยาก
อืม
บักโจ้ยมันเฮ็ด
เปิดกระแจมนั่นแหละ
ก็บ่เป็นพระ
นะ
มันบ่เฮ็ดเป็นเกาะ
ของเคยซัด
นั้นได้น้ำเกี่ยว
เขาวานก็ยากแน่คันเขาดำนะง่ายเขาดำมันเป็นแล้ว
เล่งจับมือให้เล่งสับขา
ยังไงจักต้นเอาเท่านั้นเนาะ เนี่ย
เขาวานก็ใช้ตัวตวด
ทางบ้านนั่นน่ะ
มันตวด
แห้งไว้บ่
ทางบ้านนั่นน่ะ
จวดกวดมา
มันบางบ่
ปลาตัว3 โมงเช้านี่
กวดมากกวดมา
ผักงามของเขาเจ้า
พระเจ้าใส่ผู้ถือ
ทางมันคือเมือง
เพิ่นใส่ผู้ถือ
ทางบ้านนั้น ทางออกมันขามันคือเมืองนะคุณ
เฮ้ยบ่ถือมันบอก
เอ้อ
มัน
เฮาก็แนวนั้นเนาะ
โตกระเตี้ยแห้งนี่เขา
เขาวานบอกเขาวานคือประเทศนั้นเนาะ
ที่เขาง่ายๆนะ มันแบบมันแตกก่อบ่ได้นะ
ที่ ที่เขาใส่ปุ๋ยน่ะมันก็ซัด
มันพอที่พวก
อ้าว
วานที่
เป็นหนานยับออกอีก
ที่
วานห้างห่างของพออีเพนวานห้างเป็นเกาะผู้ดัง
มาลำไผ่ลำมันนั่นแหละมันก็
เป็นเกาะไผเกาะมัน
มันบ่เป็นกองลำไผ่ลำมันนะ
ใช้หลายต้น
ห่วงหลายกลัวเนาะ ก็ห่วงหลายแล้ว
ใช้หลายต้น
ก็เจ้าก็ซี่คือกันของเขาเจ้า
เฮาก็
ของพออีแพ้มันวาน
ผัดข้าวก็บ่ได้ผัดบ่ได้หยังแหน่บัดนี้เฮาก็บ่เคยหว่านแหน่ห้วย
คือหลับ มาวานห่างๆค่ะเด้
เฮาก็ใส่แล้วยังใหญ่แล้ว
ของเขาเจ้าก็ว่าที่เฮือน
ปรับใหม่
ปีหน้าเราก็สิอันนั้นอยู่
ถ้ากับปรับใหม่
เมื่อเขาเจ้าได้ไปยักก็จะหวานดีจังก็เจ้าจังหวานดีนะ
บางทีมันคุ้มหยา
หญ้าบ่ขึ้น
หยากับบ่ขึ้น
อืม
นี่
ถ้าวานห่างผัดคุ้มหยาบ่ได้
อืม
แล้วบ่ใช้ยาฆ่าหญ้า
อืม อืม
บางทีเขา
พวกเฮาบ่ได้มีอะไรหญ้า
ใจพูดพิษซื่อๆเนี่ย
ใส่ปุ๋ยพิษซื่อๆเฮา
แต่มัน
บ่ต้องอาบลูกเอากูเพิ่งมากันใช้ลูก
เว้า
คือแพงกับยามันรำสอบ
เฮาเว้าให้เพิ่นนั่น
ว่าง่วงกันคุยชมว่าง่วง
สองสอบพอ กระจายก็ชุม
ต้องว่าเครื่องไข่ขาวขาวน่ะ
เอานะ เราสอบเคี้ยวเลย
เฮาใส่อยู่นั่นน่ะเฮาใส่สองสอบ
อ่านห้องพื้น
เพิ่นมาเล่นเพิ่นมาชงให้เพิ่นนำ
คือว่าเพิ่นฮอดพื้นบัดอำกระต่ายบัดเฮาส่ง
ว่าวกระต่ายนี้เอาว่าว
เออบัดเฮาส่ง
เอาไปอีก สำหรับคลิปนี้บ่น้องก็จบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่น้อยเขยหล่าเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้อง
สบายดีป่าลุง